เราสืบสวนในทุก
ทำไมดูตาเขียวอะ
ก่อนที่ท่านผู้บัญชาจะเริ่มแถลงนะครับเพราะทำความเข้าใจกันเรียนเชิญท่านแถลงข่าวไปในตัวครับ
ประการนโยบายตำรวจภูธรภาคเจ็ดนะครับเราก็จะพยายามที่จะลดความรุนแรงของอาชญากรรมนะครับเราก็สืบทราบมาว่าจะมีขบวนการนะครับลักลูกนะครับรถโดยสารตู้นะครับ สุทัศน์หรือแจ็คเดชคำโดยมีนายอดิศรหรือเอนะครับ ประสานงานกับเอเย่นนะครับจากประเทศเพื่อนบ้านร้อยบาทเอง นะครับอันนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจก็จับกลุ่มพักย่า นะครับคนนี้นะครับ เป็นความสามารถและการประสานงานที่ดีเป็นอย่างยิ่งนะครับตรวจที่เกิดเหตุนะครับตรวจสภาพศพนะครับ คนตายนะครับเป็นหญิงอายุประมาณยี่สิบห้าปีนะครับ หมอให้การ ให้ให้ให้ข้อมูลว่า สูงประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบสามเซนครับตอน ท่าม่วง นะเราก็ได้มีการนำนำแพะนำหมูเพื่อใช้ได้น้ำหนักประมาณ ห้าสิบกิโลเท่ากับ ศพคนตายตั้งแต่เหตุเกิด ตั้งแต่เราจำลองเหตุการณ์ย้อนหลัง นะครับ